รายการเทียนมงคลจักรวาลทำนายดวงชะตา 12 ราศีนะคะ ในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2567 ก็คือสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างของในชาวราศีมีนนะคะ มาดูดวงกันวันนี้เลย ใครดูวันนี้ก็รู้วันนี้ ใครดูพรุ่งนี้ก็รู้พรุ่งนี้ ใครดูตัดต่อแล้วก็ไปรู้ สัปดาห์หน้านะคะ ในชาวราศีมีน เรื่องการงานการเงินเป็นอย่างไร ราศีมีน FC เนืองแน่นมาก อาจารย์ขอบคุณมากนะ ขอบคุณทุกคลิปเลยเนี่ย ผมชื่นใจจริงๆ แต่ตอนนี้หลายๆหลายๆราศี กราฟขึ้นขึ้นขึ้นนะคะ ดูกันมากธนูตุลอย่างเงี้ย แล้วเมื่อวานก็เพิ่งจะอัพธนู มี FC ไลน์มาบอก อาจารย์ คลิป พิจิกราศีพิจิกซ้ำเนี่ยเห็นไหมทุก ช่องนี้เป็นของทุกๆคนช่วยกันดูแล อาจารย์ก็อ้าวเหรอ เดี๋ยวไปดูก่อนอะไรอย่างนี้เนาะก็ช่วยกันดูแลนะคะ เพราะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เอาละทีนี้มาถึงในชาวราศีมีนในเรื่องการงาน ฟังอาจารย์ให้ดีนะ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจเลย คุณจะเป็นหน้างานที่ปิดทองหลังพระ บางคนได้ทำงานสาธารณประโยชน์ บางคนช่วยเหลือสังคม บางคนทำงานบุญ บางคน ทำอยู่เบื้องหลัง แต่ไม่มีใครรู้เลย ความสำเร็จขององค์กรต่างๆ ห้างร้านบริษัท เป็นลูกจ้าง ขายแรงงาน เป็นพนักงาน เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อองค์กร ไม่มีใครรู้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ เทวดารู้นะคะ คุณจะได้รับสิ่งที่ดี คุณจะได้รับพรจาก พระเจ้า ได้รับพรจากพระแม่ ใครที่เกิดในชาวราศีมีน ให้ไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง หรือเวลาที่คิดอะไรไม่ออกนะคะ ปรึกษา อาจารย์ได้ อาจารย์เป็นผู้หญิงนะคะ <laughs> อาจารย์เป็นผู้หญิง โทรศัพท์มาดูดวงได้นะคะ ถ้าใครเคยดูกับอาจารย์แล้วนะคะ ใครเคยดูแล้ว อาจารย์ก็จะได้มีรายละเอียด แล้วก็จะวางแผนให้เป็นเดือนเป็นเดือนไป จะได้ไม่ผิดพลาด เพราะชีวิตของคุณจะต้องเติบโต ราศีมีนตอนนี้คุณอาจจะคิดว่า ชีวิตแฝงอยู่บนเส้นด้าย บางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เรื่องคอขาดบาดตายนะคะ เรื่องที่เศร้า เรื่องที่สับสน เรื่องที่ตนไม่ได้ทำผิด แต่ต้องเป็นผู้รับผิดแต่เพียงผู้เดียว หรือตัดสินใจอะไรไปแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่าถอยหน้าถอยหลังดีไหม ไม่อยาก แต่ ทำไปแล้วอะ แล้วยังไงต่อ คุณให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะ ที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณโดนหักหลังเรื่องงานบางคนโดนโกงบางคนมีคนยืมเงินไปแล้วไม่คืน บางคนนี่โดนดิสเครดิต โดน เหยียดโดนอะไรก็แล้วแต่มีนโดนประมาณนี้นะคะแต่จะบอกว่าช่วงนี้คุณจะลุกขึ้นมาแล้วคุณจะดูดีและพิสูจน์กับสังคมได้เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะเป็นการเคลียร์หน้ากรรมแล้วก็เคลียร์อะไรบางอย่างที่มีคนกระทำกับคุณ คนราศีมีนเนี่ย ดวงชะตาเนี่ยมันมีโอกาสเขาเรียกว่า โดนลมเพลมพัดหรือโดนพลังงานที่ไม่ดีอย่างเช่นคุณเดินไปสามแพร่งแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่มี ผีมีสัมภเวสีต่างๆ จิตช่วงนั้นเมื่อมีความผูกพันอยู่ตรงนั้นหรือ แต่การซ้อนทับเรื่องการเกิดตายเป็นก็เหอะมันก็แฝงมา ทำให้คุณมีอาการต่างๆบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องสายตาชาวราศีมีนนะคะแล้วก็การปวดเมื่อยและจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบการกิน ไม่ย่อยท้องอืดนะคะหรือมีความรู้สึกว่าทำไมหิวบ่อยปวดท้องโรคกระเพาะกำเริบลำไส้ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพแบบนี้ด้วยแล้วก็ระมัดระวังในการตัดสินใจว่ามีใครหักหลังหรือว่ามีใครคิดไม่ดีหรือเปล่าแต่อาจารย์บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลมันผ่านมาแล้ว ใครเจออาจจะพิมพ์ฟ้องอาจารย์ไว้นิดนึงอาจารย์โดนแบบนี้นะคะโดนแบบนี้โดนมาแล้วเจ็บแล้วแต่สัปดาห์นี้โอเคปิดทองหลังพระหน่อยแหละ ไม่รวยนะ ที่สิ่งที่คุณคิดอยู่อะที่คุณกำลังจะทำไม่รวยแต่มันได้บุญมหาศาลและอาจารย์กำลังจะบอกว่าชาวราศีมีนนะคะชาวราศีมีนมันมีพลังอะไรบางอย่างที่อยู่ในระแวกบ้านหรือสิ่งที่คุณกำลังจะเข้าไปเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ทำบุญได้นะอาจารย์แนะนำว่าให้ทำบุญข้าวสาร เพราะมันเป็นเม็ดเล็กๆสามารถกระจายได้ทั่วๆที่ไหนมีการเลี้ยงเด็กกำพร้าเด็กที่ พ่อแม่เจ็บป่วยใน เด็กเขาจะมี อาจารย์นึกชื่อเต็มๆไม่ออก คือเด็กที่พ่อแม่เขาเสียชีวิตจากโรคร้ายต่างๆแล้วเป็นเด็กกำพร้าอย่างเงี้ยทำบุญไปหรือที่เชียงใหม่ก็มีเนาะ วัดที่เมื่อก่อนอาจารย์จะนำของที่บวงสรวงเนี่ยไปบ่อยนะคะที่เขามีเด็กกำพร้าเยอะๆนะคะ700กว่าคนเนี่ยอยู่กรุงเทพยิ่งง่ายเลยนะคะและ ไม่แน่ใจ search ดูอาจารย์เห็นเยอะแต่ดูข้อมูลดีๆเพราะว่ามันก็อาจจะมีอะไรแอบแฝงเยอะแยะหรือถ้าไปได้ตัวเองก็ไปหรือถ้าง่ายๆสุดนะ อาจารย์ทำบ่อย เจอเด็กที่มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแหละแล้วเขาดูแบบ เหมือนกับไม่ค่อยจะอิ่มเลยอย่างเงี้ยให้ตังค์เดี๋ยวนั้นเลย10 บาท20 บาท สมัยก่อนมันมีเคล็ดนะ ไปเจอขอทานให้เดี๋ยวนั้นเลยยิ่งได้ ยิ่งได้นะคะเหมือนอาจารย์ก่อนจะบวงสรวงเนี่ยถ้ามีคนมาในรูปแบบเนี้ย ลักษณะคนแปลกๆดูสติไม่ค่อยดีรีบให้สตังค์เขาเลยรีบให้เลยนั่นคือแฝงกับพวกสัมภเวสีจิตวิญญาณ ยิ่งพูดยิ่งลงดิ่งในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นแต่มีนจะเข้าใจเพราะมีนเนี่ยเป็นมนุษย์ที่เข้าใจเรื่องพวกนี้มากในสภาวะจิตวิญญาณหรือพลังงานอะไรที่มันอยู่รอบตัวเพราะฉะนั้นให้ทำบุญกับ คนที่ ดูที่เขาไม่ค่อยปกติอะแล้วก็คนยากจนประมาณนี้จะส่งผลดีมากๆนะคะใครเดือดร้อนถึงขนาดว่า ข้าวปลาไม่มีจะกินอะไรอย่างเงี้ยให้เขาให้ได้ก็ให้ช่วยได้ก็ช่วยเลยนะคะหรือในบางครั้งอาจารย์จะทำบ่อยจะบอกลูกศิษย์อ่ะพระป่าโจรหรือทำบุญในลักษณะที่ไปเจอที่ไหนก็ทำไปแบบด่วนๆยุ่งแค่ไหนถ้า ครูบาอาจารย์บอกให้ไปก็จะไปเดี๋ยวนั้นนะคะเพราะฉะนั้นทำบุญประมาณนี้นะทีนี้ในเรื่องของ การงานแล้วนะในเรื่องงานเตรียมใจเลยผู้เสียสละและผู้กล้าคือมีนจำไว้นะถ้ามีการเสียสละอะไรก็แล้วแต่หรือนักบุญ ทำไป เดี๋ยวคุณจะได้ในสิ่งที่ มันจะเข้ามาอย่างมากมายนะคะ แล้วก็ ความรักในคนที่ คบกันคุณจะมีปัญหาแบบเอาจริงๆมีความรักแต่มีนจะรู้สึกทำไมรู้ป่ะ รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวรู้สึกเคว้งคว้าง รู้สึกแบบคนรักไม่ได้ช่วยเลยอะทำไมมันรู้สึกแบบนี้เคลียร์กันนะนั่งคุยเคลียร์กันนะคะให้ปรับให้ได้เพราะอะไรมีนกำลังเสียสละทำงานอะไรบางอย่างบางคนเนี่ยในองค์กร ใหญ่ๆเปิดกิจการห้างร้านบริษัททำสินค้าอะไรก็แล้วแต่ บางคนเหมือนทำเพื่อการกุศลก็มีเหนื่อยใจเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันและสำหรับคนโสดไม่ต้องห่วงเลยซีซั่นนี้ฮอตมากคนเข้ามาจีบเยอะมากใครที่ยังไม่มีแฟนนะ หรือใครที่พร้อมจะมีเปิดใจคุยนะคะถ้าใคร สะดวกคุยทางโลกออนไลน์หรือสะดวกที่อยากจะเป็นสายพราวเสน่ห์เหมาะสมมากๆมีนมีเสน่ห์มากๆหรือใครที่จะกำลังที่จะ สร้างชื่อเสียงในกิจการของท่านสินค้าของท่าน ทำไปได้เลยลุยทำไปได้เลยคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะแล้วก็ในคนที่เกิดราศีมีนนะคะทำบุญเกี่ยวกับ เด็กเยอะๆนะคะเด็กที่ด้อยโอกาสเด็กกำพร้าจะเหมาะสมมากๆนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของสุขภาพอาจารย์บอกไปแล้วเนาะในเรื่องของสุขภาพทีนี้ทริค เอาล่ะจะเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับในการเสริมดวงของในชาวราศีมีนนะคะเคล็ดลับของในชาวราศีมีนเดี๋ยวอาจารย์ยังไม่สรุปเลยในช่วงสัปดาห์นี้สรุปสั้นๆแบบเข้าใจง่ายคุณจะทำงานในลักษณะปิดทองหลังพระนะคะคุณจะเป็นผู้เสียสละและมีคุณธรรมคุณจะมีคุณธรรมในหัวใจมากๆใครที่เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นหัวหน้างานหรือเป็นเจ้าคนนายคนคุณจะต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้นะคะอาจจะรู้สึก เหนื่อยท้อมากทำทำไมนู่นนี่นั่น แต่ต้องทำนะคะเป็นการสร้างบุญแล้วกันเนาะนึกอย่างนี้แล้วกันจะได้ไม่ทุกข์เนาะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำไปแล้วไม่ทุกข์มันจะได้มีความสุขนะคะแล้วก็ดวงชะตาของในชาว ราศีมีนสัปดาห์นี้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของคนมาขอความช่วยเหลือมาก นะคะต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวต้องดูแล คนในองค์กรต่างๆก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายถามว่าดีไหมดีนะคะเรื่องเงินผ่านใครที่รุ่มร้อนเรื่องเงินอยู่นะคะโดดเดี่ยวเดียวดายตอนนี้กำลังแบบเอาเรื่องทุกเรื่องมารวมกันอยู่มีเป็นพวก เขาเรียกจิตใต้สำนึกล้ำเลิศลึกซึ้งมากๆนะคะค่อยๆทีละเรื่องผ่านแน่นอนนะคะผ่านแน่นอนแล้วก็ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะแล้วก็ที่กลัวในเรื่องของศัตรูไม่ต้องกลัวเพราะผ่านมาแล้ว <laughs> ผ่านไปแล้วนะคะศัตรูก็จะ ทีเนี้ยศัตรูมันจะกลับมาเป็นมิตร ก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเพราะมีนก็บาดเจ็บมาเยอะเนาะช่วงนี้ก็ดูแล ในลักษณะที่อาจารย์ให้นึกอย่างนะบางทีเราเกิดทุกขเวทนาหรือบางคนเนี่ยโดนคนรอบๆตัว ใส่ร้ายป้ายสีอย่างเงี้ย ทำให้เหลือตัวคนเดียวคุณลองหลับตานึกสิช่วงที่คุณไม่มีใครอ่ะคุณเหลือใครคนนั้นน่ะคือของจริงทีนี้คนเข้ามาเราจะคัดกรองได้เราจะไม่ใช้เหมือนเมื่อก่อนละเพราะว่าชาวมีนถ้าได้ใจคือเทหมดเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสติมากๆนะคะแล้วก็ทำบุญเยอะๆเจ้ากรรมนายเวรคุณเยอะเหลือเกินนะยิ่งใครที่เคยแท้งลูกนะหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะอาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้ตามมากตามมากเลยนะคะอันนี้อาจารย์แนะนำจุดเทียนพระราหู เพราะพระราหูเนี่ยคือกรรมเก่า การบูชาพระราหูแต่ละเดือนจึงมีความหมายทำให้กรรมเก่านั้นเบาคลาย ไม่มากก็น้อยนะคะไม่มากก็น้อยเอาละคนที่เกิดในชาวราศีมีนนะคะในบ้านเลขที่ของคุณมีเลข3 เลข3อ่ะบ้านใครมีเลข3มั่งไม่ต้องมีนอย่างเดียวก็ได้แต่ให้หลายๆหลายๆราศีเข้ามาดูได้ทุกคลิปเนาะใครที่บ้านมีเลข3พิมพ์บอกอาจารย์ทีในบ้านเลขที่ของคุณน่ะใครมีเลข3มั่งพิมพ์เข้ามาก็คือในคนที่มีเลข3เนี่ยมันจะเป็นพลังเจ้าที่แรงเห็นไหมดูปุ๊บในชาวราศีมีนสัมภเวสีเยอะ บ้านอยู่ไม่ห่างสามแพร่งเท่าไหร่หรือที่แต่เดิมก่อนปลูกบ้านเป็นอย่างไรเป็นทางเก่าไหมนะคะเป็นทางแยกเดิมไหมเป็นทางที่เคยสัญจรไปมาไหมหรือเคยเป็นคูเป็นคลองอะไรต่างๆแล้วมีการทับถมไปที่ตรงนั้นก็จะแรง เจ้าที่ก็จะแรงเพราะฉะนั้นบริเวณหน้าบ้านต่างๆนะคนที่มีเลข3มักจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเสาไฟต่างๆที่มันจะทำให้ หม้อแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ยิ่งมีพลังงานค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นใครที่บ้านมีเลข3เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คุณมีความรักอิสระขยันทำงานเนาะออกจะเป็นอารมณ์ผงผางใจร้อนให้คุณเสริมพลังงานของคุณเนี่ย ไว้ตลอดเวลาใช้ธาตุน้ำเสริม ตั้งอ่างบัวข้างเสาไฟนี่เคล็ดลับบอกไปแล้วนะคะ แล้วก็พยายามเขาเรียกว่าดูแลตัวเองเพราะจะมีปัญหาในเรื่องของระบบกระดูกข้อการปวดเมื่อยต่างๆนะคะหรือเป็นโรคที่ใจร้อนนะคะแก่ตัวก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดให้กลัวแต่ให้ระวังถ้าป่วยก่อนก็ รีบดูแลรักษาประมาณนี้เพื่อให้ มัน เราระมัดระวังไม่ให้มันเกิดนั่นเองนะคะแล้วก็ให้มันเสริมในพลังของหยินหยางให้มันสมดุลนั่นเองแล้วก็สีที่บ้านนะคะที่เหมาะสมก็คือใช้ในเรื่องของสีโอโลสีอ่อนๆม่วงอ่อนๆก็มีนะคะม่วงลูกกวาดอะไรพวกนี้นะคะแล้วส่วนต้นไม้นะอาจารย์จะบอกว่าคุณถูกโฉลกกับต้นโป๊ยเซียนและกุหลาบมากๆคนที่บ้านเลขที่มีเลข3จะส่งเสริมทำให้คุณมีเสน่ห์แล้วก็ทำมาหากินขึ้นเพราะฉะนั้นปลูกกุหลาบนะคะอาจารย์แนะนำกุหลาบมอญกุหลาบมอญจะมีกลิ่นค่อนข้างหอมมากเลยนะคะหอมมากๆในผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ภูมิราภิรมย์เนี่ยจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ หยิบลำบากจะมีอยู่ตัวหนึ่งจะเป็น แป้งกุหลาบ แป้งกุหลาบนะคะแป้งกุหลาบใครสนใจก็ ทักส่วนตัวเพราะว่าทำน้อยมากๆเลยอาจารย์ทำไว้ใช้เองนะคะในสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงหรือที่รักสวยรักงามเขาก็จะเอาน้ำอบเนี่ยปะ พรมที่ตัวน้ำอบก็จะช่วยในเรื่องของการสมานผิวนะคะไม่ให้ทำไมไม่ให้อักเสบไม่ให้เป็นการคันอะไรต่างๆหรือติดเชื้อกระปุกแก้วอ่ะนั่นคือแป้งกุหลาบ นะคะก็ใช้ลงน้ำอบก่อนแล้วก็ลงแป้งกุหลาบเนี่ยไปผิวก็จะนวลสวยทีนี้ในแป้งกุหลาบเนี่ยแป้งจะทำจาก เกลือจืดนะคะเกลือจืดเพราะฉะนั้นก็จะมีสรรพคุณ ในเรื่องของ การรักษาสมานผิวในเรื่องของการอักเสบอะไรต่างๆเราหันมาในเรื่องของธรรมชาติให้มากยิ่งขึ้นจะได้ทำให้ตัวเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีสุขภาพที่ดีการใช้แป้งเย็นมากๆมันมีสารอะไรบางอย่างที่ส่งผลกับผิวของคุณด้วยเรื่องสุขภาพนี่สำคัญมากนะคะตอนเด็กๆไม่คิดอะไรพอเริ่มที่เข้าอายุเลข4แล้วนะไปตรวจไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเราก็จะดูแลกลับมาหาสู่อะไรที่เป็นธรรมชาติแต่ดั้งแต่เดิมโบราณโบราณและไม่ว่าจะเป็นน้ำปรุงหรือออดิโคโลนหรือยาดมต่างๆในเครื่องหอมแบรนด์ภูมิลาภิรมย์ จะทำตามตำรับตำรา ในพระราชฐานชั้นในของเจ้าจอม ต่างๆเจ้าจอมสดับเจ้าจอมแพรนะคะเป็นของแท้ของเราของแท้คุณเอาไปใช้หรือคุณไปถวายพระถวายบูชาเทพคุณได้รับพรอย่างแน่นอนนะคะเอาล่ะในชาวราศีมีนจัดไปเต็มๆแล้วนะคะ อ่ะอีกนิดนึงพระที่คุณบูชานะคะก็ต้องเป็นตอนนี้บูชาในสายของนักรบใครที่ศรัทธาพระแม่ก็บูชาพระแม่กาลีนะคะส่วน พระกฤษณะพระพิฆเนศเป็นสรณะบูชา เพราะฉะนั้นบูชาในสายพระแม่ถวายเครื่องหอมคุณจะได้พรนั้นอย่างรวดเร็วเห็นไหมดีไหม เอาล่ะก็ประมาณนี้สวัสดีค่ะคุณนารดานะคะฮอลแลนด์สวัสดีคุณธนพัฒน์ชัยเคนนะคะสวัสดีกดไลค์กดแชร์นะทุกคลิปอาจารย์จะมีเคล็ดลับในเรื่องบ้านเลขที่เห็นไหมราศีมีนบอกไปแล้วเลข3คือเลขแห่งชัยชนะและสงครามฟังดูน่ากลัวแต่ไม่ใช่ชีวิตคนเนี่ยในการดิ้นรนก็คือการทำสงครามเหมือนกันแต่ในรูปแบบของการทำมาหากินเนาะ แล้วก็ ใครจะดูดวงส่วนตัวทักใน LINE Official นะคะ อาจารย์จะดูให้โดยละเอียด แล้วก็จะวางแผนให้เดือนนี้คุณจะเดิน เข็มยังไง คุณจะใช้ชีวิตยังไง จะ ช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายได้อย่างสวยงาม อะไรที่ควรห้าม อะไรที่ลุยจะต้อง วางแผน ดังตำราพิชัยสงครามที่เขาวางแผนกันก่อนที่จะทำงานออกรบ ตอนนี้ในการใช้ชีวิตก็เหนื่อยแล้ว ยิ่งกว่าทำสงครามอีกนะ สงครามกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ